สวัสดีค่ะ โรคมะเร็งที่เกิดเฉพาะผู้หญิงที่เป็นกันมากก็คือโรคมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมค่ะ สาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนั้นมีหลายสาเหตุแต่ไม่เกี่ยวกับความอ้วนค่ะ แต่ส่วนมะเร็งเต้านมนั้นนะคะ สาเหตุใหญ่มาจากความอ้วนนะคะ
มีปัญหาเกี่ยวกับความอ้วนมาก่อนค่ะ เมื่อก่อนน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ตอนนี้ดิฉันมีอาชีพเป็นเลขานุการค่ะ ต้องติดตามเจ้านายไปข้างนอกบ่อยๆ ไปเจอลูกค้าข้างนอก แต่ไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักมาก นอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ชอบเป็นโรคปวดขาบ่อยๆ แล้วยังมีโรคไขมันอุดตัน สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ จึงได้ไปพบแพทย์ แพทย์ก็บอกว่าให้พยายามลดน้ำหนัก ให้ลดอาหารลง
หญิงที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนนั้น เมื่อตรวจพบมะเร็งเต้านมและรักษาแล้ว จะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้สูงกว่าเร็วกว่าหญิงที่มีน้ำหนักปกติหรือหญิงที่ผอม และในเวลาเดียวกันการแพร่ขยายกับการสิ้นชีวิต ก็จะมากกว่าหญิงที่มีน้ำหนักปกติ และนอกจากนั้นอัตราการเสียชีวิตและการพบชนิดความร้ายแรงของมะเร็งในหญิงที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนนั้นจะพบมากกว่า โดยเฉพาะมะเร็งที่เรียกว่า Inflammatory Breast Cancer ซึ่งร้ายแรงและแพร่ขยายเร็วมาก ความอ้วนนั้นนอกจากว่าจะทำให้เกิดมะเร็งได้มากขึ้นแล้ว ยังทำให้การแพร่ขยายของมะเร็งเต้านมเร็วขึ้น การรักษายากขึ้น และการกลับมาของมะเร็งมากขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำคือ ลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักให้ได้เพื่อป้องกันมะเร็งของเต้านมส่วนหนึ่ง และนอกจากนั้นยังสามารถป้องกันโรคแทรกของโรคอ้วนต่างๆ เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเส้นเลือดสูง โรคหัวใจขาดเลือดเป็นต้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตโดยส่วนรวมและระยะยาว
เมื่อก่อนน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ จนกระทั่งมาค้นพบวิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผลค่ะ ตอนนี้ดิฉันเหลือน้ำหนักเพียง สี่สิบแปด กิโลกรัม ดิฉันภูมิใจมาก สุขภาพของร่างกายก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ปวดข้อขา แล้วก็ไม่หน้ามืดบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนค่ะ ทำงานได้กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น
โรคมะเร็งเต้านมนั้นนะคะ ถ้าหากว่าตรวจเจอในระยะแรกนะคะ ก็ยังมีโอกาสรอดชีวิตค่ะ แต่ก็จะสูญเสียความภูมิใจในความเป็นผู้หญิงไปค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องโดนตัดเต้านมทิ้งค่ะ เราจะหลีกเลี่ยงโรคมะเร็งเต้านมให้ห่างไกลได้ ก็โดยการดูรูปร่างนะคะ ดูแลน้ำหนักอย่าให้เกินนะคะ ให้อยู่น้ำหนักในเกณฑ์มาตรฐาน อย่าให้น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะจะลดไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยให้อ้วนไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ เริ่มต้นลดนะคะ อย่ารีรอนะคะ
สนับสนุนโดย
อาหารลดน้ำหนัก Cambridge Diet ใช้ได้ทั้งการลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนัก